หนึ่งในสถานที่ที่สำคัญที่สุดในโลก วัดพระพุทธบาทสี่รอย สถานที่ซึ่งพระพุทธเจ้าทั้งสี่พระองค์ในภัทรกัปนี้ ได้ทรงมาประทับรอยพระพุทธบาทไว้ อันได้แก่ พระกากุสันโธพุทธเจ้า พระโกนาคมโนพุทธเจ้า พระกัสสโปพุทธเจ้า และพระโคตโมพุทธเจ้า และในอนาคตยังมีพระมหาโพธิสัตว์ใหญ่พระนามว่า พระศรีอริยเมตไตรมหาโพธิสัตว์ที่จะลงมาตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และจะทรงมาประทับรอยพระพุทธบาทไว้ เป็นรอยที่ห้า ณ สถานที่แห่งนี้ เช่นเดียวกัน คำบูชาพระพุทธบาทสี่รอย นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุ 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 โกสัมพิยัง อวิทูเร เวภาระ ปัปพะเต กะกุสันโธ โกนาคมโน กัสสโป โคตะโม ปาทะเจติยัง ชินะธาตุ จะถะเปตวา อหังวันทามิ ทูละโต สาธุ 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 ข้าพเจ้าขอวันทา นมัสการเจดีย์ คือรอยพระพุทธบาท และพระชินธาตุเจ้าทั้งหลาย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระนามว่า พระกากุสันโธพุทธเจ้า พระโกนาคมโนพุทธเจ้า พระกัสสโปพุทธเจ้า และพระสิทธัตถะโคตโมพุทธเจ้า ที่ประดิษฐานตั้งไว้ ณ ภูเขาเวภารบรรพตนี้ ตลอดกาลนานเทอญ